วันนี้นะคะพาเด็กๆมาปล่อยเกาะกันที่ Mira Montra The Beachfront Resort เกาะหมาก เย้ การมาเกาะหมากนี่นะคะไม่ยากเลย แค่ขับรถมาจังหวัดตราดนะ แล้วก็ตรงมาที่ท่าเรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะแล้วก็เราก็จะข้าม speed boat มาที่เกาะหมากเลยนะ ใช้เวลาประมาณราวๆ1ชั่วโมงนะคะ ก็จะมาถึงเกาะหมาก แล้วทางที่พักเนี่ยเขาก็จะส่งรถไปรับเราจากท่าเรือแล้วก็มาถึงที่พักเลย ในส่วนห้องพักของนัทในทริปนี้นะคะ เป็นห้อง Beachfront Villa นะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน พอเข้าห้องมานะคะ ก็จะเจอกับห้องนอนน่ารักน่ารักนะ แล้วก็ห้องนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเป็น Beachfront Villa เนาะ วิวก็เลยจะเป็นวิวทะเลสวยมาก นี่ทุกคน ความน่ารักของที่นี่นะคะ เขามีกระเป๋าน่ารักน่ารักอย่างนี้ให้ใช้ด้วยนะ ในระหว่างที่พักอยู่ที่นี่สามารถใส่ของแล้วก็เดินไปไหนก็ได้ในเกาะหมาก แล้วมาถึงในส่วนของห้องน้ำบ้างนะคะ ห้องนี้นะมีความพิเศษกว่าห้องอื่นๆตรงที่เขามีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วนอกจากอ่างอาบน้ำนี่นะคะ เขาก็ยังมีเป็น Indoor Shower แล้วก็ Outdoor Shower ด้วย ทาดา ห้องน้ำนี่นะคะ คือสามารถเลื่อนปุ๊บ ทะลุถึงห้องนอนเลย เช้านี้นะคะกำลังพาเด็กๆมาทานอาหารเช้ากันไปทานอาหารแล้วเดี๋ยวไปหากิจกรรมทำกันต่อเนาะ
Kinda distant, don't you know? No. And I just wanna say I'm feeling low, low. Baby, what's the use when I'm not in the Bending over backwards to trying to see it through. Apologizing might be something that I need to say. Say. Every time I go, there's something in the air, there's something in the
ก่อนหน้านี้นะคะนัทพาไปดูห้องเรียนพักไปแล้วเนาะซึ่งเป็นห้องแบบ beachfront villa และเดี๋ยววันนี้นัทจะพาไปดูห้อง type อื่นๆของที่รีสอร์ทนี้กันเขามีหลาย type มากๆเลยนะอย่างห้องที่นัทพามาดูตอนนี้เขาเป็นห้องที่ type ใหญ่ที่สุดของรีสอร์ทเลยเป็นแบบ1ห้องนะแล้วก็แบ่งเป็น2ห้องนอนใหญ่มากๆไปดูกัน
Something's really there, if something's really there, it makes me wanna know. Makes me wanna know.
และตอนนี้นะคะนัทก็อยู่อีกหนึ่ง type นะของรีสอร์ทนี้ ซึ่งห้องนี้นะคะเขาเป็นห้องสำหรับ2คน แล้วความพิเศษของเขาคือห้องนี้เขาอยู่บนเขา แล้วเขาก็เป็นห้องแบบ panorama sea view บรรยากาศสวยมาก
And why you make up your mind so fast? We drive and we'll keep it in the past. I can sleep well when I'm lost. Keep talking, but we keep going back. Oh, baby. Every time I
ทุกคนคะเดี๋ยวนัทกับพี่เปโนเนี่ยกำลังจะไปพายเรือคายักกัน ทุกคนนะก็อาจจะเคยเห็นแบบเขาพายเรือคายักกันแล้วก็ใส่เป็นชุดว่ายน้ำใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ทริปนี้นั้นมีเหตุผลส่วนตัวเนาะก็เลยไม่สามารถลงน้ำได้ ก็เลยจะไปด้วยชุดสวยงามกันแบบนี้ แล้วก็พอดีพี่แคนนอนกับน้องอินดี้เนี่ยไม่กล้าลงเรือนะ ก็เลยจะเป็นแนทกับพี่เปโนไปกัน2คน ไปจ้าไปสนุกกัน ทุกคน ไปพายเรือคายักกัน นี่ให้ดูบรรยากาศนะ ตรงนู้นนะคะที่เห็นอยู่ข้างหน้าริมนู้นก็คือเกาะขาม ตอนนี้ที่เป็นเกาะแบบยอดฮิตเลยเนาะใครๆก็ต้องไปถ่ายรูปใช่ไหม เกาะนู้นเลย คือจากเกาะหมากเนี่ยสามารถพายเรือไปที่เกาะขามได้เลย ถ้าพายไหวนะ หรือว่าถ้าพายไปไม่ไหวก็คือ ทางที่พักเขาจะมีเป็นเรือ speed boat พาไป ที่นี่นะคะเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยนะ ใครที่ชอบแนว adventure เขาก็จะมีเป็นพายเรือคายัก มีใส่ snorkel ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นได้ มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็ถ้าใครที่เป็นแบบสายชอบนวดเนาะ พวก relax ผ่อนคลาย ที่นี่เขามีนวดให้เลือก2แบบ คือเป็นนวดไทยแล้วก็นวดน้ำมัน ซึ่งแนทกำลังจะไปนวดไทย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไป แล้วตอนนี้นะคะแนทก็ relax ของแนทเรียบร้อยแล้วนะ คือการนวดไทย ฝีมือหมอนวดที่นี่บอกเลยว่าเลิศมากจริงๆ ใครมานะคะแล้วก็อยากจะผ่อนคลายแบบนั้นนะ สามารถแจ้งที่ตรงหน้า front ได้เลยเนาะ แล้วก็นัดเวลาอะไรเงี้ยให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีหมอนวดมานวดให้สบายๆแบบนี้ ยังไงก็อย่าลืมมาลองกันนะคะ หลังจากที่ได้มาพักที่ Mira Montra resort เกาะหมากนี้หลายวันเลยนะคะ จะบอกว่าประทับใจที่นี่มากๆ ที่นี่นะรีสอร์ทเขาเรียกว่าสวยเลยทีเดียวนะ สะดวกสบายที่สำคัญชายหาดที่นี่สวยมาก น้ำทะเลสวยมากๆ สีนี้แบบ เป็นสีฟ้าชันๆน่ะ ทุกคนคือทะเลที่นี่สวยมากจริงๆ แนะนำเลยว่าอยากให้ทุกคนได้มาลองเห็นที่นี่ได้มาเที่ยวที่นี่นะ จะต้องประทับใจเหมือนแนทแล้วก็เด็กๆแน่ๆเลย แล้วที่นี่นะคะไม่ใช่เหมาะแค่กับการ backpack มาคนเดียวหรือว่ามาเป็นคู่รักนะ เป็นครอบครัวก็สามารถมาได้เหมือนกัน รับรองว่าบ้านไหนที่มีเด็กๆเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆเลย เพราะที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือว่าเป็นเล่นแบบชายหาดน้ำสวยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าอยากจะ adventure เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเขาก็มีเป็นพายเรือคายักได้ด้วย หรือว่าจะใส่เป็น snorkel เนาะ ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นก็สวยมากๆเลย หรือคุณพ่อคุณแม่สาย relax เนาะอยากจะแบบมาผ่อนคลายพักผ่อนใช่ไหม ที่นี่เขามีนวดไทย นวดน้ำมัน ก็สามารถเลือกได้ตามความชอบของแต่ละคนเลย แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ทางที่พักเนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะ เป็นที่พักพร้อมกับอาหารในราคาเบาๆ ยังไงใครสนใจเนาะอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆ กับที่พักสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ของ Mira Montra The Beachfront Resort นะคะ คราวหน้านะจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชม NONON FAMILY นะคะ บ๊ายบายค่ะ